โห ออร่ากับ barrier นี่อย่างเท่โอ้โห เท่จัดเท่จัด เอาละทุกคนในวันนี้ก็เราจะได้พบกับ Supreme Wolf กันอย่างแน่นอนนะครับผมก็ใช้เวลามากมายครับในการจัดการกับไอ้พวก Wolf ไปเยอะมากซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะ drop ไม่เท่ากันนะบางตัว drop 2 drop 3นะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ drop ในส่วนของฟันด้วยก็เป็นได้นะครับแต่ว่าหลักๆเลยแม่งที่ขี่มาตรึมเลยนะผมได้ฝากเอาไว้ในนี้นะครับที่ขี่ drop อะไรเต็มไปหมดจีบงจีบิมากมาย วันนี้เราก็มีเครื่อง Tek Replicator เรียบร้อยครับเปิดเครื่องเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องผลิต Evolution Matrix ซึ่งตอนนี้เราสามารถผลิตได้แค่ 2 อันเพราะว่าเรามี Artifact นะครับน้อยมาก Artifact มันจะเก็บได้แค่ครั้งละ 1 อันผมก็มี Evolution Matrix มา 2 นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเราจะต้องไปหาหมาป่าก่อน รู้สึกว่าไอตัว Engram ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในตัวหมาป่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Supreme Wolf ตัวนี้ Evolution Matrix ตอนนี้ก็น่าจะพอนะผมว่า เดี๋ยวดูก่อน Evolution Matrix เรามีเท่าไหร่ 30 นี่ขนาดฆ่ามาตั้งเยอะนะได้แค่ 30 เองว่ะสรุปเลยคือขาด Matrix ที่ใช้ Evolution อีก 15 ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไอตัวนี้เราไม่ต้องฆ่าไอ Wolf นั่นก็ได้นะครับฆ่าพวกแรดพวกอะไรก็ได้ที่เป็น Prime Alpha ปัญหาตอนเนี้ยที่มากที่สุดเลยคือเราจะหามันได้ที่ไหนนั่นเองผมว่ามันน่าจะอยู่แดนหนาวแดนหนาวก็ต้องเสาฟ้าอะไปกันครับผมโอเคมาถึงเรียบร้อยครับทำไมมันมีดนตรีวอสอีกแล้ว เดี๋ยวนะตรงนู้น เฮ้ยตรงนู้นเหมือนจะมีไอตัวหมาป่าอีกแล้ว Evil Mouse ตัวนี้มันจะเกิดตรงนี้บ่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราหวดมาเลยทุกคนไม่มีปัญหาเฮ้ยอย่าวุ่นวายดิอย่าวุ่นวายดิอย่าลุมดิมาตุ๋ยตูดกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวไป60เหรอหวดนี่ไง Evolution ที่บูดได้อีก4อัน โอเคยังขาดนะครับ เดี๋ยวค่อยฆ่าไปเรื่อยๆตอนนี้เราต้องหาหมาป่าอัลฟาให้ได้ก่อน แล้วแม่งหาอย่างยากจะหาที่ไหนวะเนี่ยแต่พวกอัลฟาส่วนใหญ่จะจับ passive ผมก็เลยทำการ craft ghillie suit มานะมีคนบอกว่าทำไมไม่ยอม craft ตั้งนานแล้วแม่งหา organic polymer ไม่ได้แม่งกู craft นานแล้วจะบอกให้นี่ผมไปได้จากไอตัวนั้นนะไอตัวเล็กๆที่มันชอบอยู่ตามแม่น้ำอ่ะ เพราะว่าในแบบนี้หาเพนกวินยากเหลือเกินเพนกวินไม่รู้ไปเกิดที่ไหนเดี๋ยวหาอัลฟาหมาป่าก่อนตอนนี้หลักๆเลยคืออัลฟาหมาป่า น่าจะพอหาได้มั้งแดนหนาวนะครับเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆ ตรงนี้ไปทางไหนตรงนี้ขึ้นทิศตะวันตกโอ้ยตรงนี้เสือเยอะเว้ยเสือเยอะเสือเยอะจัดไป มีเสือมีเสือถ้ามีเสือก็น่าจะมีหมาเดี๋ยวค่อยๆไล่หากันดู ตรงนู้นจะเป็น raptor กับ parasaur ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เป้าหมายเราเราก็ไปกันต่อแบบเรื่อยๆ แต่ว่าน่าจะมีนะ ค่อยๆดูกันไป หาไปหาไปหาไป อันนี้ชาลิโคเทเลียมกับแก๊งดีโลครับดีโลของ mod นี่ก็จะแบบมีขนาดที่ใหญ่นะผิดปกติทุกคน ข้างหน้านี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราเจอตัว DNA อีกแล้วเหรอตัวนี้เก็บ DNA ได้นี่ดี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 เลยดีเลยโลกเทเลอร์แรปเตอร์ เจอบ่อยเจอบ่อยตอนแรกนึกว่าจะเจอน้อย เอ้าไหลไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไหลไปอยู่ตรงนี้ละเอ้าเก็บของก่อน น่าจะมี DNA ในนี้ โอ้ยรอบนี้ drop ตึมเลยสุดยอด แต่ตัว DNA นี่มันจะหนักนะ เนี่ยดูดิเห็นว่าบางอันแม่งน้ำหนักเป็นร้อยอ่ะเมื่อกี้ประมาณ200กิโล ตอนนี้เรายังไม่เจอในส่วนของหมาป่านะครับอัลฟา ข้างหน้านี่เราเจอนกอัลฟาว่ะ ดันมาเจอนกอัลฟาซะก่อนเฮ้ยแต่จับง่ายนะ เนื้ออันเดียวอยู่เลยเว้ยเนื้อพรามอันเดียวทุกคนเดี๋ยวเราเอาเนื้อมาใส่ก่อน ใส่ที่เลข0ไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่าแล้วแบบแดนหนาวผมไม่ชอบเลยว่ะตัวละครผมแบบมันไม่สามารถทนหนาวได้เดี๋ยวลองจับตัวนี้นะ ได้หรือเปล่าไม่รู้เอาตัวนี้ก่อน มันดันอยู่ใกล้ๆพอดี โอเคมันไม่เห็นมันไม่เห็นเพราะมันมีพงหญ้าบังอยู่ มีพงหญ้าบังอยู่ครับ เฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้ครับเนี่ย ไม่ใส่ไม่ได้วะเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วโอ้ยเดินไม่ทัน เอาละเฮ้ย โอ้โห อะไรวะเมื่อกี้ตอนขึ้นมันก็ไม่ใส่เพราะใส่สึกไม่ขึ้น ไอ้แซดโอ้โหแล้วตบไปเบาๆเจ็บมือจังเลยรอบนี้ จำได้ว่าวายเวิร์นกูยังแช่น้ำแข็งอยู่เลยนี่ว่า <laughs> ไอ้บ้าลืมเอามา เดี๋ยว เราต้องกลับไปใหม่ ตรงนี้ก็เสาฟ้านะครับไม่มีปัญหาโอเคเดี๋ยวข้างบน รอบนี้เจ็บมือจริงเสียงไม่ดังแต่เจ็บมือปกติที่ตบดังๆนี่ไม่ค่อยเจ็บรอบนี้เจ็บ ไปโดนจุดอ่อนพอดี เอาละเมื่อกี้เราออกที่ตะวันตกด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ เอาเราลงด้านล่างนี้เลยนี่น่าจะเป็นตรงนี้เมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเดินมา แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยตัวอะไรวะ Shadow Main ไฟ Shadow Main ไฟอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ เมื่อกี้ก็กำลังจะใส่ได้อยู่แล้วมันขึ้นมาแล้วรอบแรกอะแต่ว่ามันไม่ติด น่าเบื่อว่ะขึ้นยากขึ้นเย็น โอเคเก็บของแป๊บ เดี๋ยวตอนนี้ของเก่าทิ้ง ghillie suit กูแบบพังหมดเลยอะ นี่ไข่มันเก็บไม่ได้ถ้าเก็บไข่มันปุ๊บมันจะล่อเราทันที เราก็ต้องทำการ repair ใหม่ repair ใหม่ repair ใหม่ งั้นไม่ได้ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวลงเตียงด้วยเมื่อกี้ก็ลืมเตียงเลยอะไรเนี่ย เอาติดกี้บีเฉยตกใจหมดกูนึกว่ากูจับตัวอะไรได้ Sleeping Bag เอามาสัก3อันนะครับ จริงๆเอาตัวนี้มามันจะดูสัตว์ง่ายกว่าแต่เมื่อกี้ผมกะว่าผมจะมาล่าไอ้ตัวทีบูดด้วยก็เลยเอาแร่โถดมานะ อ่ะลงไปก่อน จับอัลฟาใน mod นี้จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายจะว่ายากก็ไม่ยากมันแล้วแต่ดวงว่ะถ้าดวงเราดีก็คือน่าจะได้ง่ายเฮ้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 ย อันนั้นหมาอะไรอะเมื่อกี้ออร่ามันออร่าอัลฟาหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่ถ้าโดนตีแบบทีเดียวตายอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอน เดี๋ยวดูจังหวะดีๆแค่นั้นพอแล้วก็เข้าไปเลยจบ รอครับรอเอาไม่ลงไม่ลงไปไม่ต้องจับเป้าหมายเราจริงๆก็ไม่ใช่ตัวนี้หรอกเราต้องหาแค่อัลฟาหมาป่า สแกนต่อข้างล่างมีอะไรเนี่ยอันนี้เสือไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนู้นมีแดงๆ เจอกูเจอแล้วทุกคน แต่มันมากับฝูงเสือเอ้าชิบหายแล้วมึงไปญาติดีกันตอนไหน เฮ้ยมันดีกับเสือได้ว่ะทุกคนว่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ จัดการแมงป่องนี้ก่อน เคลียร์แมงป่องเคลียร์แมงป่องพวกนี้แม่งอันตรายแมงป่องเสือกสะท้อนพลังด้วยอ่ะสะท้อน damage เอาละรู้สึกว่าน่าจะพอได้ครับตอนนี้เดี๋ยวเราฆ่าเสือก่อน หลักๆเลยคือเสือนี่ต้องตาย โอเคเสือตายแล้ว อ๋อมันจะคอยรอที่จะกินซากถ้าเกิดว่ามีซากเมื่อไหร่มันจะมาเลยนี่เห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอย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  ถอยก่อนถอยก่อนโอเคตรงนี้มันมีพุ่มหญ้าเยอะน่าจะผ่านทุกคน ถ้าพุ่มหญ้าเยอะอย่างนี้ผ่านแน่ มาเลยมาเลยมาเลยเอ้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 ยโอ้มันกัดกูปะเนี่ยเดี๋ยวไม่โดนนะไม่โดน เฮ้ยมันกัดผมว่ะไม่โดนโชคดี โอ้โหโชคดีจัดแต่ไอตัวนี้มันขี้ไปในน้ำได้เดี๋ยวขี้มา ไม่ติดโอ้โหเสือกไปติดแมงป่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะเสือกติดแมงป่องมาเวรกรรมเวรกรรมปล่อยแมงป่องลงไปก่อน เอาใหม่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 แต่ไอ้นกนั่นนะมีปัญหาไอ้นกนั่นมันคีบไม่ได้เพราะเป็นตัวบินอยู่แล้ว คีบมาคีบมาเฮ้ยทำไมคีบไอ้นี่ไม่ได้วะเฮ้ย ผมไม่สามารถคีบหมาได้ทุกคน อะไรวะ ขนาดแรดตัวใหญ่ๆกูยังคีบมาแล้วภาษาอะไรกับหมาหรือว่าไอ้ตัวนี้มันคีบไม่ได้ wyvern เราน่าจะอยู่ตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวก่อนนะวันนั้นผมน่าจะเอามาจับตรงนี้ นี่ลองเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้น่าจะคีบได้ แต่แป๊บหนึ่งเพราะวันนั้นเราใช้ตัวมังกรน้ำแข็งในการคีบมาเดี๋ยวมาลองใหม่ ได้เปล่าได้อยู่อ๋อไอตัว wyvern คีบไม่ได้ต้องใช้ตัวน้ำแข็ง นี่เลยมึงลงน้ำลึกๆเลยมึง ลงไปมึง เรียบร้อยทีนี้มึงเสร็จกู เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่นอนการจะจับพวกอัลฟาต้องคีบลงมาในน้ำใส่เรียบร้อยครับผม โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว วิธีนี้เท่านั้นทุกคน ส่วนนกไม่ใช่เป้าหมายเราในวันนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะส่งไอ้นี่กลับไปก่อนเอาละส่งมันกลับไปครับส่วน wyvern ออก wyvern ออก เรียบร้อยหมาไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแรด กับตัว wyvern มา โอเคมาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อนตรงนี้น่าจะถึงอยู่มั้ง ลองดูไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่าอาจจะไม่ถึง ถึงไหมถึงไหม ไม่แน่ได้อยู่ไปได้อยู่ ตัวสุดท้ายคือแรดนะครับอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้อยู่ตรงนี้สแกนหาก่อน นี่ไงเจอแล้วอ่ะกลับไปพร้อมกันเลยเสร็จภารกิจถือว่าจับได้ไวครับจับได้ก่อนที่เราจะหนาวตายนะเลือดลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง โอเคตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วไม่รู้ว่าตัวหมาป่าตัวนี้ต้องใช้ที่ขี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราแปลงร่างมันเลยเพราะว่าเราไม่ต้องทำการเวลมันก็ได้ยังไงเลเวลมันก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับในตอนนี้นี่ไง Supreme อ๋อกูรู้แล้วกูขาดอะไรกูขาด tribute นั่นเองกูลืมเลยอันนี้ใช้อันเดียวแล้วก็ tooth เรามีพอแล้ว tooth มี17แหมน่าเสียดายว่ะเราต้องออกล่าอีกอยู่ดีเว้ย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราลองก่อนว่าพลังมันโหดไหม damage มาเดิมๆ 10,000 เลือดมา 184,501 ก็ได้อยู่นะเว้ยเฮ้ย ลองเอาตัวนี้ไปทำการ เล่นดูไหม เราจะได้ซึมซับพลังมันแล้วก็ชินกับการเล่นมันด้วยครับ เนี่ยตัวเนี้ยโอเค เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาโผล่ที่บึงนะแล้วก็เก็บ artifact ก่อน ตัวนี้ต้องใช้ในการผลิต evolution matrix เฮ้ยจริงๆเราเอาไป2อันได้นี่หว่าโดยการใส่หมาป่าอันนึงแล้วก็เก็บใหม่อันนึงเดี๋ยวนะได้ปะไม่ได้เว้ย ใส่หมาไม่ได้ใส่หมาไม่ได้ก็เอาได้อันเดียว มันกันแบบว่าเราลักไก่เก็บเยอะๆเว้ย ดีค่าทิ้งเลยดีโล ได้กี่เวล62เวล damage ล้วนๆเอ้ยมันต้องแบบนี้ ตอนนี้เราต้องการบอสละเราต้องหาบอสในการฆ่า บอสที่เราต้องการตอนนี้ก็เป็นพวก Prime Alpha Rat อะไรพวกนี้นะครับน่าจะดี drop tribute ง่าย วันนี้เราเวลได้แค่ตัวธรรมดาก่อนแต่ว่าวันนั้นตัว Tek มันก็ drop ไม่ใช่เหรอวะ พวก Tek Stego อะไรพวกนี้แต่ตัว Tek มันจะเกิดยากหน่อยตอนนี้เราต้องเอาเลือดบ้าง เลือดไปเฮ้ยกดไปทีเดียว 1,814,000 ได้อยู่ได้อยู่ไอ้นั่นหนีอะไรมาวะเฮ้ยมึงหนีอะไรมาเนี่ย ไม่บอกด้วยคุยด้วยไม่ตอบอ๋อนี่หนีดีโลมาเดี๋ยวจัดให้แม่บอกก็สิ้นเรื่องเดี๋ยวเคลียร์ให้เอง กินก่อนกินก่อนกินก่อน ได้อีกเปล่าได้อีก12เลเวลขึ้นดีแต่เลือดน้อยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเจอตัวสะท้อน damage เยอะๆมันก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันเอาละทุกคนตอนนี้เราเจอแล้วด้านหน้า1ตัวครับเป็น Prime Alpha Ankylo ครับ โหดประมาณไหน เลือด 10,000เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่เลือด1 ล้านครับ <laughs> ไอ้ 10,000นี่มันของ Stego ขอโทษขอโทษดูผิด แล้วก็มี Void Worm ด้วยระวัง Void Worm นี่ก็น่าจะพอได้อยู่อาจจะทำให้เราตกได้ครับอันนี้คืออันตรายมันไม่ได้ damage แรงแต่มันทำให้ตกไง ผมพร้อมบวกกันนะไม่รู้มันสะท้อน damage แรงหรือเปล่าตัวมีหนามด้วยเป็นไงเป็นกันจัดไปเลยจัดไปเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ตายเดี๋ยวเราวนกันวนกัน อุ้ยอุ้ยเลือดสาด skill เลือด skill เลือด วิ่งไม่ได้ครับ skill นี้ บวกเรียบร้อยได้เปล่าได้แม่ง2อันนี้ <laughs> ได้2อันหนึ่งวันเนี้ยโธ่เอ้ยไม่ได้น้อยจังวะ ทุกคนกูเซ็งเลยเนี่ยกูเซ็งเลย กูต้องฆ่าอีกกี่ตัววะเนี่ย ขาดอีกเป็น10แม่คืออะไรจะฝูงหมาอุ้ยตรงนี้มี Ravager ว่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เจอ Ravager ปะเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้เจอนะโอ้โหโอ้โหตรงนี้โหดมากตรงนี้โหดมาก มีตุ๋ยตูดกันสลบเหมือดกันไปเลยทั้งฝูงดีโลทั้งฝูง raptor โอ้โหตรงนี้มันนัวจัดๆเลยเว้ย เดินทางต่อเลยหน้ามันหน้ามันเฮ้ยพลังแสงอะไรด้านหลังน่าจะเป็น wyvern สังเกตจากเงาแล้วโอ้ยกูลนกูลนกูลนกูตายแน่กูตายแน่เร็วเร็วเร็วอุ้ยเกือบเรียบร้อย ตอนนี้กูไม่ต้องจับใครเลยนี่หว่ากูกลับบ้านเลยดีกว่ามั้งไปทำชุดเกราะก่อนอุ้ยแต่ว่าด้านหน้าโคตรนัวว่ะ ไอ้พวกนี้มีทีบูดบ้างเปล่าวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ที่กูเคยโดนฆ่าตายนี่หว่าอุ้ยมันมีไข่อะไรวะน่ะ เฮ้ยไข่ม่วงๆอย่างงี้เดี๋ยว ไม่ค่อยคุ้นหรือไข่ wyvern มันเป็นสีนี้อยู่แล้ววะ เดี๋ยวทุกคนโอกาสดีผมกลัวว่าจะเป็นไข่ไอ้มังกรตัวนี้หรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวส่องกล้องดูก่อนแล้วกันตอนนี้ Lightning อ๋อเป็นไข่มังกรสายฟ้า อุ้ยเลเวล400นะ มังกรสายฟ้าเราก็ยังไม่มีนะครับอุ้ยเลยตัวใหญ่ๆนั่นมันเป็นพวกบัตรนี่หว่า อ๋อมันเป็น Prime บัตรคิตตันมาไงไม่รู้แต่มันตีกันเองอยู่นะตอนนี้ กูเอาไข่มึงก่อนใครเป็นเจ้าของมาใครเป็นเจ้าของมานี่เจ้าของอยู่นี่เจ้าของอยู่นี่โอ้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 ยว้าวว้าวใจเย็นก่อนวัยรุ่นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเนี่ยโอ้โหโดนไปล่วงแม่งล่วงหมดเกลี้ยงเลยตายหมด น่าจะเหลือแต่ไอ้บัตรอัลฟาตัวนั้น เดี๋ยวฆ่าไอ้นี่ด้วยไอ้เดรกตัวเนี้ย เดรกตัวนี้แม่งบินไวมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเมื่อกี้ให้อะไรมาเต็มเลยตามมึงต่อ นี่นี่ อุ้ย drop element drop element โอเคกลับบ้านแล้วไปเตรียมเกราะจริงๆผมก็จะ craft แล้วเมื่อกี้ช่วงต้นคลิป แต่พอดีมันต้องไปจับ ตัวหมาป่าก็เลยเอา ghillie suit มาก่อน หิวเลยทีเดียวโอ้โหศึกหนักมากเลยนะครับในวันนี้ อ่ะไปพร้อมแล้ว เดินลอดออกมาง่ายดีว่ะโอ้โหหมอกเยอะมากเดี๋ยวไอ้ตัวที่บูดนี่เดี๋ยวผมไปหานอกรอบแล้วกันตอนนี้เรามาเอาชุดเกราะก่อน เตรียมชุดเกราะเตรียมชุดเกราะ เอาละชุดเกราะก็ต้องเอาอันนี้มาก่อนนะเป็นชุดเกราะธรรมดามันจะใช้อย่างละ2ในการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเกราะพรามอย่างดี โอเค ทีนี้เอาเกราะทั้งหมดใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย โอเค แล้วก็ยังไงต่อ ทำไมคราฟไม่ได้วะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมคราฟไม่ได้อ่ะพี่น้อง ของครบนี่หว่า อ๋อ engram ยังไม่มีเหรอ โอเคตัวนี้เป็น prime พิมพ์ prime ก่อน นึกว่าจะ craft ได้เลยต้องมาเรียนรู้ engram ในนี้ก่อนตกกระจายหมด เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะผลิตได้เลยนี่หว่าเฮ้ยผม craft มันไม่ได้ทุกคนผมต้องไปฆ่าใครวะ ไอ้พวก engram Prime พวกนี้มัน craft ไม่ได้ น่าจะต้องไปหาตัวบอสตัว Prime อะไรเนี่ยในการตีไม่รู้ว่าตีตัวอะไรได้นะเนี่ยโอ้เซ็ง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 ไม่ได้นะงั้นเดี๋ยวผมไปหา Evolution Tribute ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาแปลงร่างหมากันทุกคนเอาเราวัยรุ่นพี่กลับมาแล้วตอนนี้นะครับ tribute ที่เราต้องการเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเกินแล้วแหละนะโอเค เดี๋ยวเราใส่ tribute กันเลยจัดไปนะครับได้แล้วครับตอนนี้ ต้องหาพื้นที่ในการแปลงร่างที่เหมาะเจาะหน่อย แปลงร่างตรงนี้ดีกว่าตรงหน้าเครื่องนี้ดีกว่าเอ้ยน่าจะเท่ นี่แหละปิดทัดก่อน หน้าเดิมๆก็หล่ออยู่แล้วเดี๋ยวดูว่าจะหล่อขึ้นขนาดไหนของที่เหลือนี่เราถอดออกนะครับระหว่างนี้เราก็แค่รอนะครับ เราจะ Evolution เข้าสู่ Supreme Wolf Level ได้มาอีกเติมไปเลยอะถึงจะไม่มีผลก็เติมไป เมื่อกี้ไปฆ่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเนี่ยมันพร้อมแล้วหมาผมมันพร้อมแล้วทุกคน แม้แต่ชอบสีเก่ามันก็ชอบไหมอะ ถ้าเกิดว่ามันแปลงร่างไปแล้วเนี่ยผมว่าสีมันน่าจะเป็นเหมือนกับไอตัวนั้นแน่นอนโห ออร่ากับ barrier นี่อย่างเท่โอ้โห เท่จัดเท่จัดดูดิ วงใหญ่มากเลยนะตอนนี้ สุดยอดเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วเราต้องรอให้ barrier ตรงนี้นะครับมาบรรจบกันมันถึงจะกลายร่างเป็นหมาป่าเทพเจ้าได้ มาแล้วครับทุกคน นี่เลย เท่จัดจัดโอ้โหสุดยอด อลังการงานสร้างสุดๆมาแล้วมาแล้วยังดูมีท่าอะไรบ้างเนี่ยคลิกขวาไม่มีอ่ะกูผิดหวังแล้วทำไมท่าไม่มีวะ กด C โอ้มันมากด C ทุกคน โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอย่างตึง นี่ยังไม่ได้อัพอะไรเนี่ยเลือดเดิมๆ2,416,000อุ้ยทำไมมันโหดจังวะ โคตรโหดเลยอะทุกคน สุดยอด เติมเนื้อเข้าไปก่อน ลองเติมดูดิอุ้ยเติมทีละล้านว่ะ ตัวนี้น่าเป็นสายในการตีพวก Warden แจ๋วมากเลย ลองเติม damage สักขั้นหนึ่งอะ เดี๋ยวดูท่าคำรามเมื่อกี้จะขึ้นไหมนะ ท่าคำรามกด C ครับ กด X อ๋อนี่มันเอามันขโมยมานี่หว่า ท่าเหมือนกับใน mod ไอของจีนเลย damage 180,000แล้วตอนนี้นะครับ control มีอะไรบ้าง control เหมือนจะเป็นการนั่งทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวน่าลองกดอีกทีนะ มันน่าจะเป็นการนั่งเล่นนะครับหรือมันนั่งเองก็ไม่รู้นะตอนนี้ Q มีป่ะ Q ไม่มี อุ้ยเรียกอุกกาบาตโอ้โห อุ้ยแม่งโคตรตึงว่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แรดฆ่ามันไวๆนี่มันปล่อยท่ามาเยอะอย่างนี้เราอาจจะตายก็ได้นะ นอกนั้นก็น่าจะหมดแล้วนะตอนนี้พยายามกด control C ไม่เกี่ยว ไม่ได้แล้วแหละ control คงไม่มีแล้วแหละอะ หลักๆเลยเฉลี่ย damage จะอยู่ที่แสนกว่าๆเลือดรีไวมากเลยนะตัวนี้เลือดรีไวมากโอ้เลือดมันระดับโกงเลยนี่ว่าพอเราจับมาเลือดมันรีระดับเทพเลย ผมจะให้เลือดมันไปที่35 ล้านแล้วกันที่เหลือ damage ลองแค่นี้ก่อน damage ไป 14,243 นะครับเดี๋ยวลองดูกัน ขี้รัวๆเลยหลังจากที่อัพเลือด เดี๋ยวดู damage ไปเท่าไหร่เป็น1 ล้านแล้วตอนนี้นะครับ Damage นี่โอ้โหถ้าที่หอน จะเป็น damage เดียวกับการกัดธรรมดานะครับแต่คูณ3นะทุกคน โคตรแจ๋วเลยอะยอด แล้วก็ท่าอาอุกกาบาตอีกรอบนึงอะ อุกกาบาตอุกกาบาตดูเหมือนว่าจะลงด้านหน้ามากกว่าโอ้ไปโดนปลาด้วยว่ะทุกคนโดนปลาโดนปลา กด X ปั่นไฟ ปั่นตรงนี้โดนปะ ปั่นไม่โดนไหม แต่ถ้าโดนนี่โอ้โห600,000ถ้าโดน600,000โอเคลุย ลุยเลยลุยเลยตอนนี้คือไปที่ไหนก็ได้ผมอยากจะกลับไปที่เก่าที่ผมโดนย่ำยีที่มันมี Warden ว่ะ อยากจะไปฆ่า Warden เหลือเกินแต่จำพิกัดไม่ได้น่าจะอยู่แถวแถว พวกบึงพวกอะไรพวกเนี้ย งั้นไปที่บึงต่อเสาเขียวนี่คือบึงนะเดี๋ยวลองดู แต่จำไม่ได้มันต้องออกทิศไหนไง ดูก่อนนะตอนนี้อ๋อนี่เราต้องลงใต้ตรงนี้ ถ้าลงใต้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอ Warden ได้ โดดข้ามมาก่อนหูยโดดสูงมากเลย ยอดเลยนะครับกับการโดดการวิ่งถือว่าไวแต่เราไม่เติมในส่วนของ speed เลยนะครับตัวนี้จะปล่อย speed เอาไว้ผมต้องวิ่งหา Warden เวลารีเลือดก็ใช้เนื้อเยอะโอ้โหมันใช้เนื้อเยอะมากตอนนี้ food ลดลงเหลือต่ำสุดแล้ว เลือด35 ล้านนี่มันน้อยไปไหมวะ กลัวจะน้อยไปอ่ะไม่ใช่อะไรเพราะ damage มันแรงมากถ้าเกิดมีการสะท้อน damage น่าจะมีปัญหานะดูแล้ว เดี๋ยว อัดไปดีกว่า อ่ะไป72 ล้านผมว่า damage เท่านี้พอ เดี๋ยวผมต้องรีเลือดตรงนี้ก่อนแหละผมว่านะเอาล่ะตอนนี้เราลุยกันต่อได้นะดูเหมือนว่าการวิ่งธรรมดาเนี่ย จะผ่านทุกอย่างได้แบบสบายครับ นี่มันมี Warden อยู่นี่ครับเป็น Manticore Mega เขาบอกว่ามันกำลังเล่ร่อนอยู่แถวนี้ครับทุกคนมันอยู่ตรงไหนกูอยากเจอ อยากเจออยากเจอ เดี๋ยวนะหาก่อนกูมีตัวเทพพอจะฆ่ามึงได้แล้วอ่ะเปิดพลังไป อ๋อจะโดนใกล้ๆนะท่านี้ไม่ได้โดนไกลมาก ไม่ได้กิน area แบบโกงอะ ลองปั่นไฟดูดิปั่นไฟ อ๋อกดผิดเรียกอุกกาบาตมาเฉยโอ้โหอันนี้กว้างจริงอันนี้กว้างขวางของจริงใครจะมาใครจะมา ใครจะมาใครจะมาเรียบร้อย เกี้ยงเลยป่าเกี้ยงเลย เจอท่าปั่นไปป่าเกี้ยงเลย Manticore อยู่ไหนวะโธ่ แน่จริงลงมาดิวะปั่นพลังไฟก่อนพลังไฟนี่รู้สึกว่าปั่นไม่ค่อยโดนนะ จริงๆมันเพิ่มท่าเนี่ยมันควรจะใช้ง่ายๆเป็นคลิกขวาคลิกอะไรพวกนี้นะ โอ้ยหล่นอ๋อตรงนี้ที่ว่ามันมีไอ้แมงมุมโหด ไอ้แมงมุมเนี่ยรู้สึกว่าจะปลดล็อก engram ของบอสไอ้โลโบเนี่ยเจอกูแน่มา รีบไปนู่นมันอยู่นู่น ตัวละครกูไหวปะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้กู craft ชุดเกราะไม่ได้ด้วยโอ้ย โอ้โหมาอีกแล้วอุ้ยจระเข้อย่างดุ เฮ้ยโดนตีบอสมาแล้วโดนตีบอสมาแล้ว ใจเย็นก่อนพี่ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใส่ว่ามันจะเข้าบวกเรา ก็มาดิครับผม มาเลย มาเลยมาเลยจัดไปอุกกาบาตโอ้โหตรงนี้มันมีฐานบังมีฐานบังมีฐานบัง มันแน่มึงมันแน่มึง เอาลูกน้องมันก่อน ลูกน้องมันลูกน้องมัน มาดิมึงมาดิมึง มาเลยมาเลยมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยกูพร้อม จัดหนักจัดหนัก ตอนนี้มันไปหลบอยู่หลังผาทำให้พลังเราไม่โดนมัน อ่ะนี่ไงมันมีก้อนเห็ดก้อนอะไรบังมันอยู่ไม่รู้ ถอยมาครับถอยมาครับ โจมตีอลังการมาก มาไหมมาไหม เลือด16 ล้านเองนี่หว่าคิว นี่มึงเจอแล้วก็คิวเนี่ยจริงๆอะเอาเด้เอาเด้ กล้าเปล่า ไม่กล้าว่ะมันไม่กล้าเข้าว่ะกูบวกเองก็ได้มาเสียเวลา กูยืนบนฐานเนี่ย ยืนบนฐานนี่แหละ ระเบิดพลังโดนป่ะถ้าอยู่สูงไม่โดนว่ะ เดี๋ยวเราปล่อยพลังนี้ ติดหินไหมติดหิน ปั่นไฟปั่นไฟอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว วิเลือดตัวลูกน้องนี่ก็โหดอยู่แล้วนะโอ้โอ้ สะท้อน damage นี่หว่าเดี๋ยวลองท่าหอนท่าหอนแป๊บหนึ่งอุ้ยอุ้ยตายหมดโอเค สะท้อนกลับมาแต่เรารอดทุกคน ถ้าอย่างนี้ชิวเลย ผมวิ่งไม่ได้แต่แป๊บหนึ่งนะไอตัวแม่มันหนีว่ะ ตัวใหญ่แม่งขี้ขาด เข้าไปฆ่าเลยอย่างเงี้ยไหวแน่นอนไหวแน่นอนมา มามามาอุกกาบาต อุกกาบาตลงแล้วอุกกาบาตลงแล้วอุ้ยรีเลือดไวมากรีเลือดไวมาก โอ้ปิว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 ไม่ง่ายขนาดนั้นทุกคน โอ้โหรีเลือดไวจังวะรีเลือดโคตรไวเราต้องกันรัวๆละกันรัวๆกันรัวๆ ทางเดียวคือกันรัวครับไม่งั้นไม่ไหว มาอุ้ยปิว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 เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้มันรีเลือด ไม่รีเลือดขนาดนั้นเนี่ย รีเลือดอยากจะลวดโอ้โหโกงเหมือนกูเลยโกงเหมือนเราเลยครับเป๊ะๆโอ้ แต่ไหวโชคดีนะคิดถูกที่อัพเลือดมาเยอะไม่งั้นตายแน่ถ้าเลือดเมื่อกี้30 ล้านคือตายแน่นอนมึงเรียบร้อยเสร็จ นี่ไงได้ Tek engram มาเพียบ แล้วก็คาคีนอส warship ได้แล้ว ต้องไปหาชิ้นส่วนเอา โอเคเหมือนจะมีลูกกระจอกเหลืออยู่บางตัวว่ะ กิว drop อะไรมาบ้างวะ bullet pack อ่ะแพ็กกระสุน ได้กระสุนมาเติมนะครับอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นพวกชุดเกราะอย่างดี แต่มันต้องเอาหมวก Tek มาแปลงด้วยนี่ อ๋อนี่ใส่ได้เลยอันนึง โอ้โห armor 3,200อย่างตึง element มี น่าจะมีพลังวิ่งไวนะอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ได้ว่ะอ๋อเพราะว่า engram Tek มันไม่เปิดค่าสลบมันขึ้นมาตั้ง2 ล้านนะเนี่ย โชคดีเรามีค่าสลบ25 ล้านทุกคนเราก็เลยรอดจากการสลบมาได้ เอาล่ะผมว่า part นี้นี่โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะเป็นอะไรที่มันมากๆเลยยังไงก็เดี๋ยวจบทิ้งท้ายเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ